เครื่องสแกนบาร์โค้ดไร้สาย ขนาดเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบา IDA ห้าสอง พี หนึ่ง จาก POSPAK นะครับ นี่คือเครื่องสแกนบาร์โค้ดนะครับ IDA ห้าสอง พี หนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบา น้ำหนักเพียง เจ็ดสิบ กรัมเท่านั้นเอง ตัวนี้นะครับพกพาง่ายสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะใส่ในกระเป๋าเสื้อนะครับ หรือว่ากระเป๋ากางเกง หรือว่าจะห้อยแบบผมแบบนี้ก็ได้นะครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกเลย นะครับ มาพร้อมกับการเชื่อมต่อที่สะดวกนะครับ ไร้สาย ถ้าเป็นการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับ สามารถส่งสัญญาณได้ไกลถึง สามสิบ เมตรนะครับ แต่ถ้าเป็น wireless สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ ส่งสัญญาณได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ความละเอียดนะครับอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ คูณ สี่ร้อยแปดสิบ พิกเซลนะครับ มาพร้อมกับโหมดการสแกนถึง สาม โหมดนะครับ หนึ่ง โหมด ทริกเกอร์ นะครับ สอง โหมดตรวจจับอัตโนมัติ แล้วก็โหมดที่ สาม นะครับ โหมดต่อเนื่อง ความจุของแบตเตอรี่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ในการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งนะครับ ใช้เวลา สองจุดห้า ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีพอร์ตเป็น Type C นะครับ ในการชาร์จตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็จะมาทดสอบประสิทธิภาพนะครับ ความเร็วแล้วก็ความแม่นยำในการสแกนนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามา ทดสอบกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องก่อนนะครับ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ภายในกล่องนะครับก็จะมีนี่นะครับ เป็น Quick Start Guide นะครับ คู่มือสำหรับการเชื่อมต่อและการตั้งค่าต่างๆนะครับ แล้วก็มีสาย ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี Type C นะครับสำหรับการชาร์จนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็น ยู เอส บี Dongle นะครับสำหรับการรับสัญญาณ Bluetooth นะครับผม ขั้นตอนแรกเราจะมาเชื่อมต่อกันนะครับ ก็สำหรับ ยู เอส บี Dongle ตัวนี้นะครับสำหรับใช้กับ พี ซี นะครับที่ไม่มี Bluetooth ในตัวนะครับ แต่ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับ มาที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ไปที่ Bluetooth and Other Device นะครับทำการ add Bluetooth ใหม่นะครับ แล้วก็เลือกที่ Bluetooth นะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้ Quick Start Guide ตัวนี้นะครับ ที่ให้มาในกล่องนะครับ เปิดไปที่หน้า Bluetooth เอช ไอ ดี Pairing นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็สแกนตัวแรกก่อนนะครับ เป็น Bluetooth เอช ไอ ดี Mode นะครับ ตัวนี้แล้วก็จากนั้นก็มาสแกนที่ One Click Pairing นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จัดการเลยครับ แล้วก็อีกบาร์โค้ดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ตัว Bluetooth นะครับ จะขึ้นมาที่คอมพิวเตอร์ของเราแล้วนะครับ ก็ทำการ คลิกเพื่อทำการเชื่อมต่อนะครับ อ่า อันนี้คือเชื่อมต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสแกนกันดูนะครับ มาดูความเร็วแล้วก็ความแม่นยำของเจ้าตัวนี้กันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มจากบาร์โค้ดตัวนี้ก่อนนะครับ ที่ผมทำเอาไว้นะครับ จะมีบาร์โค้ด คิว อาร์ Code แล้วก็ Data Matrix นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย นี่นะครับ เร็วมากนะครับ ต่อไปจะเป็น บาร์โค้ดจากสินค้าแล้วกันนะครับ นี่ครับ ถ้าบาร์โค้ดมีขนาดเล็กนะครับ เราก็ขยับเข้าไปใกล้หน่อยนะครับ แต่ถ้ามันกว้างเราก็ถอยออกมาห่างๆ ถ้าใครสนใจนะครับ IDA นะครับ ห้าสอง พี หนึ่ง ตัวนี้นะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ที่ POSPAK นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท พอสแพค ดอท คอม นะครับ ไลน์ แอด แอท พอสแพค นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม หก หนึ่ง สอง POSPAK ยินดีให้บริการครับ